เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมเนี่ย เป็นวันน้อมรำลึกครบรอบ สาม ปีวันมรณภาพหลวงปู่ทวนนะฮะ หลวงปู่ทวน หลวงปู่ทวนเนี่ยนะครับ ผมเคยบอก นะ เคยบอกกับพรรคพวก
ค่ะ
เพื่อนฝูง บอกว่าหลวงปู่ทวนเนี่ยอายุร้อยกว่าปีนะ
ค่ะ
ถ้าท่านยังไม่มรณภาพ
นับว่า ค่ะ
องค์นี้จะดังมากเลย
นับว่าภายในเดือนนี้ค่ะ
นะ องค์นี้จะดังมาก
ค่ะ
เพราะว่าหลวงปู่ทวนท่านเก่งทุกอย่างเลย นะ เก่งทุกอย่าง เป็นพระเกจิ เป็นพระนักพัฒนา
อ๋อ
นะ เป็นพระนักเทศ แล้วเวลาท่านเทศท่านสอนเนี่ย ท่านเทศ นะ ท่านเทศแบบบ้านๆ สอนแล้วเข้าใจง่าย
ค่ะ
เสียดายว่า ท่านละสังขารไปก่อนฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งให้
นะ หลวงปู่ทวนนะครับ หลวงปู่ทวนล่าสุดนะครับ นะ เฟซบุ๊กของพิยาวัฒน์นะฮะ เขาโพสต์ นะ สิ่ง ศักดิ์สิทธิ์เมตตา ปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย รถพังยับ เนี่ยฮะ นะก็คือว่า นะ เรื่องราวมีอย่างนี้แต่ผม ผมไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะนะครับ เห็นเพียงแต่รูป แล้วก็เห็นรถที่พังเนี่ยนะครับ แล้วเขามีโพสต์ลงนะ บารมีหลวงปู่ทวน คุ้มครองรถพังยับคนขับ นะ ไม่มีแม้รอยขีดข่วน เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนเลยนะครับ ในรถมีวัตถุมงคลหลวงปู่ทวน อดีตพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดโป่งยาง แก่งหางแมวจันทบุรี สิ่งมงคลที่ใครก็อยากได้ไว้บูชา หลวงปู่ทวน องค์นี้ฮะ นะ หลวงปู่ทวนนะครับ เนี่ย วัดนะวัตถุมงคลที่เขามีอยู่ในรถ เนี่ยครับ เป็นย่ามแบบนี้ นะ มีรูปแล้วก็มีเหรียญ แล้วก็ดูรถฮะ ดูสภาพรถครับ พังยับ แต่คนขับ ไม่เป็นอะไร เนี่ยครับ หลวงปู่ทวนฮะ ผมบอกว่า องค์นี้เนี่ย หน้าตาท่านก็ได้นะครับ หน้าตาท่านเนี่ย คือ คือ คืออย่างนี้ นะ ผมจะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า พระเกจิเนี่ย ถ้าอายุมากนะ อายุมากแล้วเนี่ย เวลาที่เขาเอาไปแกะเหรียญ หรือเอาไปทำรูปเหมือนเนี่ย ช่างเดี๋ยวนี้เก่ง นะ จะแกะออกมาเนี่ยเหมือนมาก ริ้วรอยเนี่ยแกะออกมา โอ้โห นั้นเนี่ยถ้าพระเกจิอายุมาก แล้วทำวัตถุมงคล คนจะชื่นชอบเพราะว่าเก็บรายละเอียดของริ้วรอยได้ดีนั้นพอรายละเอียดริ้วรอยท่านจะเห็นนะครับพอรายละเอียดริ้วรอยเนี่ยเก็บได้ดีนะความสวยงามจะมีฮะ นั้นคนจะชื่นชอบเหรียญเนี่ยจะเห็นเลยเขาบอกว่านะบางคนเขาเรียกว่านะท่านหน้าตาดีรูปหล่อนะนะพระที่ที่ขึ้นกล้องเนี่ยนะทำวัตถุมงคลออกมาเนี่ยนะครับแล้วขึ้นเนี่ยนะที่ผมเห็นชัดๆนะที่ขึ้นนะทำวัตถุมงคลออกมาแล้วขึ้นมากนะฮะมีหลวงปู่แสน นะหลวงปู่แสนแล้วก็มีหลวงปู่ทวนนี่แหละ ที่ทำวัตถุมงคลออกมานะขึ้นมากเลย นะรูปท่านเนี่ยนะจะขึ้นมาก นะนี่นะหลวงปู่ทวน ต่อไปวัตถุมงคลของท่านจะได้รับความนิยมอีกเยอะ นะหลวงปู่ทวนนะครับ ท่านเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่บุตรดา วัดป่าใต้พัฒนาราม นะตอนที่หลวงปู่ทวนมรณภาพ หลวงปู่บุตรดาเนี่ยเศร้าไปหลายวันนะ ลูกศิษย์บอกว่า ท่านเพิ่งท่านมาเจอกันตอนตอนอายุมากแล้วมาเสกวัตถุมงคลด้วยกันแต่ท่านเหมือนระลึกชาติได้ นะว่าชาติที่แล้วเคยเป็นพี่น้องกันประมาณนั้นนะ เลยทำให้ชาตินี้เนี่ยนะมาบวชเป็นนะเป็นสงฆ์แล้วเป็นพระเกจิชื่อดังทั้งคู่เลยแล้วก็มีโอกาสนั่งปกปลุกเสกวัตถุมงคลร่วมกันแต่หลวงปู่ทวนท่านมรณภาพไปก่อน วันที่มรณภาพนะครับหลวงปู่บุตรดาไปด้วยแล้วท่านก็นะมีความเสียใจในการจากไปของหลวงปู่ทวนนะฮะ หลวงปู่บุตรดาเนี่ยนอกจากจะเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่ทวนแล้วก็ยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่โสรสด้วย ซึ่งท่านก็มี อายุอาวุโส นะครับ ภาพนี้เนี่ย ภาพนี้หลวงปู่ทวนอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี เนี่ยครับ แล้วภาพในปัจจุบันของหลวงปู่บุตรดาอายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี เห็นไหมฮะ อายุของท่าน นะครับจากภาพนี้แล้วก็อายุหลวงปู่บุตรดาหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี นะมาดูหน้าที่บอกว่านะผมจะโค้ดหน้าใกล้ๆให้ท่านเห็นนะครับเนี่ยหลวงปู่ทวน นะท่านขึ้นกล้องมากเวลาแกะวัตถุมงคลออกมาทำวัตถุมงคลออกมาเนี่ยไม่นะครับ นักสะสมชื่นชอบ นะหลวงปู่ทวนองค์นี้แล้วท่านจะเห็นไหมฮะท่านจะใส่ประคำฮะ นะจะมีประคำประจำ นะประจำตัวท่านอยู่ นะหลวงปู่ทวน นะนี่ผมมาคุยให้ให้ท่านฟังนะสำหรับคนที่ชื่นชอบวัตถุมงคลหลวงปู่ทวนหลวงปู่ทวนก็มี นะมีประสบการณ์ ให้ได้พูดถึงกันนะครับนะให้ได้พูดถึงกัน นะพอพูดถึงหลวงปู่ทวนเนี่ยนะพระอายุมากๆแล้วนะมีอารมณ์ดีนะหลวงปู่ทวนท่านก็อารมณ์ดีนะครับมีอีกรูปหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงแล้วท่านอารมณ์ดีมากตอนที่ท่าน ยังดำรงขันอยู่นะครับ หลวงปู่ยาท่านเขียน ท่านอยู่นะอยู่ที่ป่าช้ายางขี้นกอุบลราชธานี องค์นี้ก็ขึ้นกล้องนะวัตถุมงคลทำออกมาก็สุดยอดนะครับนะหลวงปู่ยาท่านเขียนนะ นะหลวงปู่ยาท่านเขียนท่านละสังขารไปแล้วนะครับ แต่วัตถุมงคลของท่านก็ยังอยู่ในใจ ลูกศิษย์ลูกหาและนักสะสม นะวันนี้เนี่ยผมนำเอา เครื่องราง มาแนะนำท่านถ้าท่านไปเจอที่ไหนก็สามารถจะเก็บได้เป็นลูกอมฮะ นะลูกอมนะเล็กๆเขาเรียกว่าลูกแง่นะ นี่ ส่วนพระเครื่องเอกคัมภีร์คุณแดงเขาเอาไปเลี่ยมเป็นสามห่วงแบบนี้ นะการเลี่ยมสามห่วงนะสามห่วงแบบนี้นะครับสามห่วงแบบนี้ก็จะใส่แบบผม นะใส่แบบผมแบบนี้นะเลี่ยมเป็นสามห่วงนะสามห่วงก็คืออีกสองห่วงสองห่วงก็ใส่กับสร้อยนะอีกห่วงหนึ่งก็ลงมาที่พระนั้นลูกอมจะอยู่ตรงนี้ฮะนะลูกอมจะอยู่ตรงนี้นี่ นะลูกอม นี่นะท่านจะเห็นนะครับนี่ก็คือใส่ห่วงนะฮะนะใส่นี่นี่นี่อย่างนี้ นะก็ใส่กับนะใส่กับสร้อยนะครับใส่กับสร้อยนะใส่กับสร้อย นะใส่กับสร้อยแบบนี้แล้วตรงนี้ใส่เป็นพระนะครับนี่ฮะ นะห้อยอย่างนี้ฮะ นะอันนี้ ส่วนพระเครื่อง เอกคัมภีร์ไปทำอย่างนี้มามีประมาณห้าลูกนะครับเขาให้นะให้บูชาเนี่ยลูกละสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะฮะนั้นใครสนใจเนี่ยมีจำนวนน้อยนะครับเนี่ยฮะ นะมีแค่นี้เอง นะครับนะใครสนใจก็ลองสอบถามคุณแดงดูนะครับนะแต่ผมตรงนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดให้ฟังว่าวัตถุมงคลเครื่องรางแบบนี้น่าเก็บ นะเป็นนะเป็นเครื่องรางที่เขาเรียกว่าลูกแง่นะครับนะหลวงปู่ยาท่านเขียนพระเกจิอาจารย์ชื่อดังป่าช้าอย่างขี้นกอุบลราชธานีปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะครับ นะได้จัดสร้างเครื่องรางของขลังลูกแง่ขึ้นซึ่งกำลังได้รับความนิยมในหมู่ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ในขณะนี้ ลูกแง่หรือที่นิยมเรียกว่าลูกอมลูกแง่สร้างตามแบบพระเกจิอาจารย์โบราณพุทธคุณเด่นทางด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมมีส่วนผสมของน้ำนมควายแม่ลูกอ่อน หลวงปู่ยาท่านเขียนพูดกับศิษย์ว่า น้ำนมสายใยจากแม่ไปสู่ลูก น้ำนมคือเลือดเนื้อของแม่ที่กลั่นออกมาจากอกมาให้ลูกดื่มกิน สูตรเมตตาที่ว่าแรงตำรับหนึ่ง เปรียบเทียบความรักเมตตาว่า รักดังบุตรในอุทร เลือดในอกก็ยกให้ดื่มกินได้ สูตรสร้างเครื่องรางที่ผสมน้ำนมหรือเลือดในอกนี้ ที่มีตำนานมาแต่โบราณคือ น้ำนมควายแม่ลูกอ่อน เรียก ลูกควายที่เพิ่งออกมาจากแม่ว่าลูกแง่ จะร้องหาแม่ไม่ให้ห่างกาย ต้องเห็นตลอดเวลา พุทธคุณดีเด่นทางด้านเมตตามหานิยม ค้าขาย เปิดคอยให้ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา นี่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของ ลูกแง่ นะครับ นี่ฮะ ผมบอกว่า เวลาที่เราแขวนวัตถุมงคลนะฮะสมัยเมื่อก่อนเขาไม่มีอย่างนี้ฮะ นะเขาไม่มีในลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวนี้เขามีนะครับนะก็ใส่สร้อย จะเป็นสร้อยสแตนเลสจะเป็นเชือกล่มหรืออะไรก็ได้แบบนี้ ก็จะมีเครื่องรางอยู่ตรงนี้นะเป็นลูกอม แล้วก็จะมีพระ ซึ่งเราจะใส่พระอะไรก็ได้ แล้วแต่เราชื่นชอบองค์เดียวนะฮะจะใส่แบบนี้ ก็เท่ากับมีเครื่องรางแล้วก็มีมีพระอยู่ด้วยนะการที่ทำแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยฮะ นะใส่แบบนี้นะครับก็จะนะจะมีทั้งเครื่องรางแล้วพระที่เราชื่นชอบนะจะเป็นจะเป็นพระพุทธนะครับนะการการแบ่งเนี่ยนะการแบ่งในปัจจุบันเราจะเห็นนะครับว่าเราจะใส่ได้ทุกอย่างแหละนะจะเป็นพระพุทธพระพุทธนะบางคนไม่รู้นะครับแบ่งไม่ออกนะอันเนี้ยว่ากันไม่ได้เพราะว่าคนเข้ามาในวงการบางทีก็ไม่รู้อะแยกไม่ออกเหมือนกันก็จะมีนะจะมีพระพุทธ นะครับมีพระสงฆ์มีเทพ นะมีบุรพมหากษัตริย์ นะครับนะอย่างนี้เราก็ถ้าเราชอบนะชอบแบบไหนเราจะใส่แบบนั้นก็ได้สมมุติว่าเราชอบนะชอบพระพุทธ พระพุทธพระพุทธรูปก็เป็นนะรูปจำลองของนะพระพุทธตามวัดต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะหลวงพ่อโต นะพระพุทธชินราชอันนี้ก็เป็นพระพุทธนะครับพระพุทธนะบางคนชอบพระสงฆ์นะพระสงฆ์ก็มีอย่างเกจิเนี่ยอย่างสมเด็จโตหลวงพ่อเงินนะครับหรือนะหลวงพ่อรวยอันนี้เป็นเกจิเราจะใส่เกจิก็ได้หรือเราจะใส่เทพบางคนนะพ่อแก่นะพระพิฆเนศนะครับพระพรหมนะพระศิวะพระนารายณ์หรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะก็แล้วแต่ท่านนะท่านจะชื่นชอบแบบไหนก็เป็นส่วนของท่านนั้นเนี่ยสมัยเมื่อก่อนก็จะใส่ได้แค่นะแค่องค์เดียวแต่เดี๋ยวนี้เขาทำเป็นแบบสามห่วง นะก็สามารถจะใส่ นะจะใส่ด้านล่างได้ด้วยนะเป็นอย่างนี้ นะเพราะบางคนบอกว่านะเครื่องรางเนี่ย มาเวลาที่แยกกันพกเนี่ยลำบากเอามาใส่ที่สร้อยได้ไหมใส่ได้ครับไม่มีข้อจำกัด นะเอามาใส่ได้ฮะ นะเอามาใส่ได้แบบนี้นะแบบนี้นะครับนะก็ ใครที่นะใครที่สนใจอย่างไรก็ว่ากันไปนะครับเอาละฮะนะอันนี้เป็นลูกอมที่เอามาพูดถึงนะครับลูกอมที่มาพูดถึงเอานะครับนะมาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับพระปิดตาโอ้โหตอนนี้เขาเรียกว่าพายุ พายุพระปิดตาสร้างกันหลายวัดเหลือเกินฮะ สร้างกันหลายวัดมากเกจิต่างๆสร้างพระปิดตาตอนนี้เปิดจองออกมาแล้วกระแสฮือฮาพอสมควร นะก็คือพระปิดตานางพรายปลดหนี้ เป็นของวัดสันป่าม่วงอยู่ที่
เยอะค่ะ เขาหลด
พะเยา
อย่างคนอื่นเขาสร้างกันเขาลดยอดยอดสร้าง
ทำไมที่นี่เปิดออกมาแล้ว
พันกว่าองค์
นะถึงได้รับความนิยม เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าชาวต่างประเทศเขา นะเขาติดกับวัดแล้วฮะ ติดกับวัดแล้วเพราะวัดเขาดังพระขุนแผนมาก่อนแล้วเขาก็ เขาก็หยุดการสร้างพระขุนแผนแล้วเพราะรุ่นแรกๆเขาจะให้เป็นตำนานแล้วก็มีราคาเล่นหากันสูงแล้วเนี่ยนะครับเขาก็เลยไม่ได้สร้างพระขุนแผนเขาก็มาสร้างอย่างอื่นแล้วยุคนี้เป็นยุคพระปิดตาเขาเก่งในเรื่องการผสมมวลสารแล้วมวลสารหลักๆเขาเยอะนะพอเปิดจองออกมา
เป็นสอง
นะ
ใช่ไหม
ทำให้สะเทือนเลือนลั่น ไปเหมือนกันฮะ สะเทือนวงการไปเหมือนกันนะครับพระปิดตาบุญกฐินของวัดสันป่าม่วง นะชาวต่างประเทศ
พร้อมกัน
เขาจองกันเป็นร้อย
อ๋อค่ะ
นะจองเป็นร้อยองค์ทั้งเนื้อโลหะทั้งเนื้อ
โฆษณา
เนื้อผง
จะต้อง
นะครับเป็นงานบุญกฐินของวัดสันป่าม่วงพะเยา นะเจ้าตำรับพระขุนแผนเนื้อผงอลือลั่น เขาแจ้งเรื่องร่วมบุญเนี่ยกองบุญละร้อยห้าสิบบาทรับพระปิดตาเนื้อผงเป็นที่ระลึกหนึ่งองค์ กองบุญสองร้อยบาทรับพระปิดตาเนื้อโลหะเป็นที่ระลึกหนึ่งองค์
ก็มีคนโทรมาตรงเจสอง
เขาจัดสร้างเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์
ก็ก็พูดแบบเนี้ยว่า
เป็นการลุ้นเนื้อฮะ
แบบว่าขอรายละเอียด
นะเป็นการลุ้นเนื้อ
เล่า นะหนูรู้แล้วหนูก็เลยให้เล่ารายละเอียด
แล้วเขาย้ำว่า วัดจัดสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้บุญตามอานิสงส์ที่
อ๋อ
ร่วมบุญแน่นอน นะยอด ที่มีเขาบอกว่าคุณแดงเอกคัมภีร์อาจจะรับยอดมาถ้าจะเป็นสำนักนี้จะรับยอดมาเยอะกว่าชาวบ้านเพราะต่างประเทศเขาจองเยอะ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าขนาดรับเข้ามายอดก็แทบไม่เหลือแล้วตอนนี้ฮะ นะยอดเยอะหน่อยแต่ก็ว่าแทบจะไม่เหลือแล้ว
ก็คือสอง
นี่คือกระแสของพระปิดตา
พี่ไปขอไปสองรุ่นใช่ไหม
ของวัดสันป่าม่วง
อ่า
มาดูเนื้อหาเขานะครับนี่ฮะ
วันนั้นพี่พี่ก็ให้ไปด้วยใช่ไหมให้
นะดูฮะ
เออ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 
นี่ นะกระแสพระปิดตาผมบอกนะครับว่าไม่ธรรมดาแล้วก็นะนี่เป็นแบบปิดตาโลหะเห็นไหม เห็นไหมครับว่า เนี่ยฮะ ผมพูดไปแล้วนะครับว่า
อ๋อ
พระปิดตาเนี่ย ค่อนข้างมาแรง ในที่ผ่านมานะครับเป็นพายุพระปิดตาไปแล้วที่ไหนไม่สร้างนะมันมีฮะนะมีมีนักสร้างบอกว่านะบางคนบอกว่าไม่เอาอะไม่ตามกระแส แต่ว่าถ้าไม่ตามกระแสบางทีก็ไม่ทันนะ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันมีหลายคนนะฮะ นะมาตามกระแสเนี่ยอย่างช่วงจตุคามมีกระแสสมัยก่อนนะมีนักสร้างทิ้งช่วงไว้ไม่ยอมสร้างนานปีปีสี่เก้า ห้าศูนย์มาสร้างห้าหนึ่งแล้วเรียบร้อยเลยฮะมาสร้างพอพอเห็นกระแสเขามีเยอะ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 นะครับก็จะเอาบ้างพอเอาปุ๊บมันตกพอดีนะกระแสไปพอดีเนี่ยครับนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะ
ค่ะ
สร้างวัตถุมงคลยังไงท่านก็ต้องเกาะกระแสด้วยฮะเพราะเดี๋ยวนี้ทำอะไรมันก็เป็นกระแสหมดในโซเชียล
อ่าได้ได้
นะครับในโซเชียลท่านเห็นไหมครับ
ได้ได้
นะถ้ามีกระแสท่านต้องท่านต้องจัดการ
ค่ะ
ไม่งั้นเนี่ยท่านก็ ช้ากว่าคนอื่นฮะ
ค่ะ
นะตอนนี้ผมบอกว่าเป็นกระแสพระปิดตามาดูอีกรุ่นหนึ่ง
ค่ะค่ะ
มาดูรุ่นนี้นะรุ่นนี้เดี๋ยวผมพูดถึงพระปิดตาก่อนนะครับนะพระปิดตาก่อนนะพิมพ์นี้นะเป็นแบบหล่อโบราณนะครับแบบหล่อโบราณเนี่ยครับอันนี้เป็นรวยมงคลโสรสของหลวงพ่อรวยนะ พอออกตัวมา กระแสมาดีเลยครับนะกระแสมาดีเพราะว่าเขามีความแตกต่าง นะแตกต่างนะก่อนหน้านั้นเราจะเห็นว่าพระปิดตาส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อผงเนื้อว่าน นะพอหลังๆจะมีเนื้อโลหะเนื้อโลหะก็ได้รับความนิยมแล้วก็มาหล่อโบราณแบบนี้นะงานหล่อโบราณซึ่งถ้าคนชอบงานโบราณจะชอบส่วนตัวผมเองเนี่ยผมชอบงานโบราณผมเห็นแบบนี้ผมก็ชอบ นะเพราะว่างานโบราณเนี่ยเป็นงานนะเป็นงานอนาคตจริงๆ เป็นงานไม่ได้งานฉาบฉวยนะเป็นงานอนาคตเพราะว่าเก็บแล้วเนี่ยมีอนาคต นะเก็บแล้วมีอนาคตงานหล่อโบราณนะ นะผ่านไปกี่ปีกี่ปีก็คนก็ยังพูดถึงกันอยู่นะในส่วนของหล่อโบราณนะครับ นะแบบนี้ นะ